ตอนนี้เราอยู่บ้านย่าค่ะคุณผู้ชม ดอกไม้ริมหน้าต่างบ้านย่าสวยมาก เดี๋ยวมารับย่าออกไปเล่นข้างนอกกันค่ะ ฮัลโหลชาลี แมว แมวเจอน้องอเล็กวิ่งนะ ดอกไม้ริมหน้าต่างบนบ้านย่านะคะ สวยงามค่ะคุณผู้ชม นี่กำลังเบ่งบานเลย สดชื่น อันนี้ก็จะเป็นสวนด้านล่างของย่านะคะ กุหลาบของโอมา แล้วก็มีอะไรมะเขือเทศกุหลาบ เต็มเลย นี่ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างค่ะคุณผู้ชม ดอกไม้โอมาเยอะเลย เดี๋ยวไปดูสวนโอมากัน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เนาะ
Look, the finish over.
โอ้
Finish.
โอ้
Finish now.
เช้านกมากิน อุ้ยนกไปแล้ว อุ้ยเชอรี่เยอะโอมาเยอะเลยอ่ะ โอ้ดกมาก คุณผู้ชม
ไอกินมาม่า
กินได้แต่มันเปรี้ยว
Yeah, but you can try if you want.
สีแดงๆแบบนี้กำลังเปรี้ยว โอ้ย เยอะมากอ่ะ
But here, look, Fugi here is.
เออ ฟูกี้มันมากินเต็มเลย ดู ออกลูกยันโคนอ่ะ คุณผู้ชมป้าดแดงเต็มต้นอยู่ นี่ขนาดว่าเป็นแมงนะคะ ตอนแรกที่แม่จ๋าว่าชลีบัญญาก็เป็นแมง เขาบ่เกิดเนาะบ่ติดหน่วย บัดใดแท้ก็ติดคือเก่า <laughs> โอ้แต่ว่าก็บ่ค่อยดก นี่ขนาดบ่ค่อยดกเด้นี่ว้าสุดยอด หรือจะชิมไหมนี่ว่าจะหาลูกแดงๆให้เอาไหมโอ้เอาไหม
อืม
อันไหนดี
อื
ต้องแบบว่าดำๆอ่ะ โอ้มีห้อยนกห้อยหยังมากินนี่บ่ค่อยอุดมสมบูรณ์เลยนี่ หรือว่าฝนตกด้วยอะไรด้วย อือฮึเอา
อืมแต่ว่า
ชิมบ่ชิมดูชิมให้คุณผู้ชมดูหวานไหมเชอรี่บัญญา
อืมไม่อยู่
อ่ะชิมชิมดกคัก ชิมเชอรี่ สีแดงๆจะหวานบ่กินกับพริกน้ำปลาคือหมักข้อคือสิแซ่บเปรี้ยวค่ะกำลังเปรี้ยว ต้องรอให้เขาเป็นสีดำจังจะหวานนะคะตอนนี้เราอยู่ในสวนบัญญาแล้วนะคะ เบิ้งไม้ดอก มาดูไม้ดอกกันใกล้ๆค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากๆนะคะ โอ้อันนี้ก็สวย มีทุกอย่างเลยบ้านย่า ดอกไม้สวย
I don't know.
ๆดอกอันนี้เราไม่มีนี่เนาะ ย่าได้มาใหม่แน่เลย หลายสีสวยงาม เอาลิลลี่บ้านย่าดอกใหญ่มาก เอาของเฮายังบ่ทันได้บานอยู่ อันนี้ที่ได้มาพร้อมกันกับย่าได้นี่ ของย่าบานแล้วนะคะ แต่ของเรายังไม่บานค่ะคุณผู้ชม อันนี้ตองปลูกอยู่ดอกใหญ่อยู่แต่ว่าเขายังไม่สูงอ่ะ เนาะ ดูกุหลาบอ่ะ <laughs> สวยไหมลูก โอ้สวยมากเลยเชียว นี่กุหลาบแดง กุหลาบช่อ นี่
Mhm.
หอมป่ะ
No, cause they mix it Wasser. If they mix it Wasser not good.
อ่าฮะ น้องอเล็กบอกไม่หอม มีแต่น้ำ ฝนตก ไม่ได้รดน้ำ เออ สีนี้สวยเนาะหนูเนาะ เช้าดูอ่ะ โอ้ กุหลาบบ้านย่าสวยมาก เสียงอะไรลูก สวยจังเลย สีนี้ก็สวย มีผึ้งด้วยเห็นไหมนี่ หนูมีผึ้งมากินน้ำหวานด้วยเห็นไหม สวยจังเลย กุหลาบย่าก็เป็นเพี้ยนะคะนี่ เพี้ยลง ย่าบอกว่าเอาน้ำสไลด์มาฉีด เพี้ยเต็มเลย เอาน้ำสไลด์มาฉีดนะคะ ก็คือเอาสไลด์ที่เขาใส่ล้างจานล้างอย่างนี่แหละ เอามาเจือจางน้ำนะคะ แล้วก็เอามาฉีดพ่นนะคะ แก้เพลี้ยได้นะคะ ยาบอกเนาะ แต่ว่าแม่จ๋าก็เฮ็ดแล้วบ่เป็นผลนะคะ อันนี้ก็หลายสีมากเลยดอกอันเนี้ย อันนี้ไปซื้อพร้อมกันที่ร้านขายต้นไม้ มะเขือเทศของย่าก็ ลูกดก ลูกดกมากค่ะ นี่
What to do is
เยอะมาก แต่ยังพันในสุกนะคะ เบิ่งกุหลาบใหญ่ต้นนี้ อันนี้เป็นกุหลาบสีแดงใหญ่มากนะคะ ต้นนี้อายุนานหลายปีแล้วนะคะ เป็นสิบสิบปีแล้วล่ะนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นแตงกวาแล้วก็ซุกินีนะคะ ยามีเอาโตกำจัดทากมาโรยนะคะ แสดงว่าทากก็ยังขึ้นมานะคะ ขนาดปลูกสูงปานนี้นะคะ ทากก็ไปได้ทุกที่เด้ค่ะ โอเค ระหว่างรอย่า เตรียมของแต่งตัวเนาะ จากกับพามาเบิง ในสวนของย่านะคะ มาดูดอกไม้ เดี๋ยววันนี้เราจะ พาย่าไปเดินป่ากันค่ะ มาเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปตะลอนกันค่ะ ย่าเสร็จแล้ว แต่ก่อนอื่นนะคะ ย่าบอกว่าวันนี้อยากไปกินอาหารที่ร้านเอเชียเช่นเคย
ฮะ
เดี๋ยวเราจะพาย่าไปกินกันค่ะ
Geht's wieder? Vielleicht wie lang, eine Woche wahrscheinlich.
Ja,
โอ้ ดอกไม้สวยจังเลย
Jetzt haben sie es wieder aufgeladen, die Batterie.
ja, sie haben,
หอมหอมหอม อันนี้หอมพันปี
das krieg, ja,
หอมขาว หอมแดง หอมใหญ่ หอมหัวใหญ่
Mit dem Radl.
โอ้ สตรอเบอรี่
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของร้านขายต้นไม้ที่แม่จ๋าเคยพาคุณผู้ชมมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็เคยพาย่ามาซื้ออะไรไปปลูกบ่อยๆนะคะ ก็คือเป็นที่แห่งนี้นะคะ ร้านใหญ่มากค่ะ
2 euro for one, yes.
หนึ่งคน2 ยูโรก็คือเขาจะมีที่กดตรงเนี้ย สั่นกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งก็คือ เรือเขาจะมารับเนาะ เสร็จแล้วก็จะมีเหมือนจะเป็นร้านไอติมอะไรอยู่ตรงนู้นแล้วเป็นร้านอาหารอย่างแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็ เรือคือเนี่ย2 ยูโรไปกลับนะคะ เขาก็จะมาหาเฮาอยู่นี่ ประมาณนี้เนาะเออบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเราไม่ได้ไปกันเนาะจะมายางออกกำลังกายนะคะ นิดหน่อยละกะยาบอกว่าอยากไป ร้านต้นไม้เนาะ แล้วก็ไปดื่มกาแฟนะคะ ที่แรกว่าจะพากันไปย่างป่าแล้วก็ไปกินอาหารบนเขา แต่ทีนี้ยา เมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านย่าบอกว่าอยากไปกิน <laughs> อาหารเอเชีย เออเพราะงั้นก็คือแบบว่า เดี๋ยวเขาจะมาย่างออกกำลังกายแป๊บนึงเสร็จเราก็จะไปกินกาแฟอยู่ร้านขายต้นไม้ให้น้องอะไรคนไปเล่นของเล่นนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเขาจะกลับไปกินร้านอาหารเอเชียอยู่ในเมืองนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมวันนี้กับย่านะคะ อากาศหนาวนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพี่น้อง
<laughs> Da hätten wir schon ein bisschen weitergehen können.
บรรยากาศข้างหลัง ก็มีคนมาปั่นจักรยานมาเดินออกกำลังกาย มาปั่นจักรยานออกกำลังกายอีหยังเยอะแยะเลยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเนาะ ก็ถือว่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ยืดแข้งยืดขา
ช่วงนี้ย่าอยู่คนเดียวนะคะ เราก็จะแวะมาหาย่าทุกวันนะคะ เมื่อมีโอกาสเนาะและเมื่อวานเราก็พาย่าไปเที่ยวงานกีฬาที่แถวหมู่บ้านค่ะ ก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นผู้ใหญ่ก็สนุกสนานกันเนาะมีกิจกรรมให้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนาะตอนนี้เราก็เดินเสร็จแล้วค่ะ กลับมาที่ร้านต้นไม้ปล่อยให้ตัวเล็กไปเล่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินดูต้นไม้กันค่ะ
Ja, wo damals hin? Mit die Sonne oder Licht oder Wo?
โอมาอ่านให้โอมาหน่อยป้าเฮีย
คือการที่เราจะซื้ออะไรสักอย่างไปปลูกเราต้องอ่านดูนะคะ เขาจะมีข้อมูลไว้ให้เนาะแล้วก็เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราซื้อไปปลูกเขาชอบอากาศแบบไหนชอบแดดไหมชอบน้ำไหมอะไรยังไงเนาะเพื่อที่แบบว่าจะมีข้อมูลไว้เราจะได้ดูแลสิ่งที่เราซื้อไปปลูกให้สวยงามนะคะ และในตอนนี้นะคะเราก็เลาะดูอะไรต่างๆในร้านขายต้นไม้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวเล็กของเรานะคะเล่นเหนื่อยแล้วนะคะ บอกว่าอยากกินไอติมเย็นๆนะคะ ก็เลยพาเขามานั่งกินไอติม ส่วนย่ากับแม่จ๋าก็เลยดื่มกาแฟกันคนละแก้วนะคะ ส่วนพ่อบ้านคือช่วงนี้แกยังดื่มกาแฟไม่ได้เนาะเนื่องจากว่าแกต้องกินยานะคะ เพราะว่าอาการปวดหลังของแกก็ยังไม่ดีขึ้นเนาะและในระหว่างที่นั่งรอนะคะพ่อบ้านแกก็โทรหาพี่จ๋านะคะ เพื่อที่จะชวนไปทานอาหารที่ร้านเอเชียด้วยกันนะคะ แต่พี่จ๋าปฏิเสธเนาะเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าเขามีนัดแล้วไว้โอกาสหน้าเนาะและตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วค่ะแม่จ๋าก็ได้ดอกไม้แล้วก็พริกไปปลูก เดี๋ยวเราไปต่อที่ร้านอาหารเอเชียกันค่ะ สรุปแล้วร้านเขาเปิด5โมงเย็นนะคะคุณผู้ชมเราก็เลยพาย่ากลับบ้านกันก่อนค่ะแม่จ๋าก็เลยถือโอกาสมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ
Hast du jetzt da eine Soße gemacht, der Schaf?
อือฮึ Ja scharf.
Ah, bin ich.
ในระหว่างที่นั่งรอเราก็ดื่มเบียร์กันคนละขวดค่ะคุณผู้ชม และแม่จ๋าก็ได้ไม้ดอกจากสวนของเราให้ย่าเอาไปปลูกที่บ้านด้วยค่ะ
โอมา
Aus Bhutan da gehabt.
Super.
ซุปเปอร์โอมาเมาแล้ว โอมาดื่มเบียร์ขวดหนึ่งเมา ป๊าป๊าเมายัง
Mau, mau.
ป๊าป๊าเมา โอเค ตอนนี้เราจะไปทานอาหารที่ร้านเอเชียกันค่ะ
Papa,
สรุปแล้วพอเรามาถึงที่ร้านนะคะคุณผู้ชมร้านเขาเปิด5โมงก็จริงแต่ว่าเขาจะมีแบบออเดอร์แบบสั่งนะคะ แต่ว่าสำหรับในรูปแบบของบุฟเฟ่ก็คือว่าเขาจะพร้อมเสิร์ฟก็จะประมาณสัก6โมงครึ่งนะคะ ดังนั้นเราก็เลย ต้องแบบว่าคือป๊าป๊าแกอยากไปอีกเมืองนะคะ แต่แม่จ๋าบอกว่าไม่ต้องไปหรอกเพราะว่าอีกเมืองหนึ่งคือเขาก็น่าจะเปิดเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ ดังนั้นสรุปคือเราก็เลยมาจบกันที่ร้านบาร์แห่งหนึ่ง ในเมืองแถวๆนี้แหละใกล้ๆร้านเอเชียนี้แหละ และบาร์แห่งนี้นะคะ ก็คือพ่อบ้านแกมาเล่นดนตรีเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เล่นคอนเสิร์ตที่นี่เนาะแล้วก็คือจริง ๆ แล้วเราก็อยากจะยกเลิกร้านอาหารเอเชียแหละ แต่ว่าด้วยความที่แบบเหมือนย่าเขาอยากจะกินนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เราก็เลยต้องมานั่งรอเนาะเพราะว่าขี้เกียจขับรถกลับไปกลับมาเราก็ต้องไปเปลี่ยนร้านคือเวลาเขาก็เท่ากันเนาะเราก็เลยมานั่งดื่มกันคนละดื่มก่อน เพื่อรอเวลาร้านอาหารเอเชียเปิดเนาะก็ไม่รู้จะยังไงนะคะ เพราะว่าเราก็ดื่มกันที่บ้านมาคนละขวดแล้วอะ ยิ่งมาต่อที่บาร์แห่งนี้อีกคนละขวด นั่งรอร้านอาหารเปิดก็คือแบบแม่จ๋าก็รู้สึกจะอิ่มๆแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะทานอาหารไหวไหม และก็คือในส่วนของย่าแกก็เหมือนจะเมาๆแล้วอะคุณผู้ชมเออนั่นแหละ และก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อกันที่ร้านอาหารกันไหวไหมนะคะ หรือว่าจะจบกันที่บาร์แห่งนี้ก็ไม่รู้นะคะ
โรส ชนแก้ว
Das ist ja gut.
ย่าเมาก่อนที่จะได้ไปดื่มบุฟเฟ่ต์แล้วเนี่ย
Oh!
Da war ja das ganze.
Hast du Schaum bestellt? Oder? Jetzt ist es schon weg. So. Ah, der ganze Schaum dahin.
Ja, das ist schon wichtig, dass das Platz haben, ja, genau, wenn man in einer Waage oder was.
Ja.
ในเรื่องของความไม่ราบรื่นเกี่ยวกับการไปทานร้านอาหารเนาะเราก็ยังโชคดีค่ะคุณผู้ชมพ่อบ้านได้รับงานคอนเสิร์ตที่ร้านนี้อีกแล้วค่ะ
โอเค เปิดแล้วไปไปไปตรงนู้น ระวังรถด้วยลูก ระวังรถด้วย
สำหรับงานคอนเสิร์ตที่บาร์เมื่อกี้นะคะเขาก็ติดต่อมาก็จะประมาณสักอีกสักเดือนหรือ2เดือนนี่แหละคุณผู้ชมเขาจะเล่นกลางแจ้งนะคะรอบนี้แล้วก็จะมีบุฟเฟ่มีบาร์บีคิวด้วยอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเขาแจ้งวันแล้วล่ะเดี๋ยวยังไงแม่จ๋าจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้เรามาทานอาหารกันค่ะ
อือฮึ เตล่า โอมา
Danke.
เต
Was ist denn das?
Mama. Oho.
เอาโห
Das interessiert mich gar nicht da. Ein Messer und der Gabel, nein, nein, nein.
Ja, kann so auch.
Ja, nimm gleich mit Stall.
อร่อยไหม
Mhm. War very good this one. Oh, schau, da
Ja, der ist klar, wenn
du ist nicht Baba. Du ist bei mir komplett flott, aber es ist so ewig.
aber ich bin der Liebe halt.
ก็ทานกันอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะกิจกรรมวันหยุดของพวกเรากับย่านะคะก็จะประมาณนี้เนาะย่าแฮปปี้มีความสุขมากค่ะที่ได้มาทำกิจกรรมกับลูกหลานนะคะก็ช่วงนี้ย่าอยู่คนเดียวค่ะลูกสาวและลูกเขยแกไม่อยู่เนาะไปอยู่ที่ประเทศอื่นนะคะแล้วก็ช่วงหน้าหนาวนู่นแหละหิมะมาเขาถึงจะกลับมาเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ และท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ากะขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ